สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูหงเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นะคะ โดยคลิปนี้เป็นคลิปที่ 6 แล้วนะคะ ในวันนี้ก็ยังคงอยู่ในเรื่องเดิมก็คือเรื่องของสมบัติของเลขยกกำลังนะคะ แต่วันนี้จะเป็นสมบัติข้อที่ 6 แล้วนะคะ ในสมบัติข้อที่ผ่านมาตั้งแต่ข้อที่ 1 จนถึงข้อที่ 5 เรายังจำกันได้ไหมเอ่ยว่าแต่ละข้อมีสมบัติอย่างไรแล้ว มีวิธีการทำอย่างไรนะคะ ในวันนี้เรามาเรียนวิธีการทำในสมบัติข้อที่ 6 กันต่อเลยนะคะ เนื้อหาของวันนี้นะคะก็คือสมบัติข้อที่ 6 นั่นเองนะคะ ในเรื่องของสมบัติของเลขยกกำลังนะคะ ในสมบัติข้อนี้จะเป็นอย่างไรยากง่ายยังไง เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจพร้อมกันเลยนะคะ สมบัติที่ 6 กำหนดให้ A และ B แทนจำนวนใดๆที่ไม่เท่ากับ 0 และ m แทนจำนวนเต็ม A ส่วน B ยกกำลัง m เท่ากับ A ยกกำลัง m ส่วนด้วย B ยกกำลัง m หลังจากที่เราได้รู้สมบัติข้อที่ 6 ไปแล้วนะคะ เราก็จะมาทำตัวอย่างเพื่อเพิ่มความเข้าใจในสมบัติข้อที่ 6 กันนะคะ มาดูตัวอย่างเลยนะคะ จงเขียนผลลัพธ์ของ 5 ส่วน 6 ทั้งหมดยกกำลัง 2 คูณด้วย 5 ยกกำลัง 4 คูณด้วย 6 ยกกำลังลบ 3 ให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนะคะคำว่าให้อยู่ในรูปอย่างง่ายเนี่ยครูไม่ได้ให้นักเรียนหาคำตอบว่า 5 ยกกำลัง 6 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มันคือ 5 คูณกัน 6 ตัว แต่คุณครูไม่ได้ให้นักเรียนคูณ 5 6 ตัวนะคะ ครูแค่ต้องการให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังค้างไว้แบบนี้ นั่นคือความหมายของคำว่าให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนะคะ มาดูวิธีทำข้อนี้กันเลยนะคะ 5 ส่วน 6 ทั้งหมดยกกำลัง 2 คูณด้วย 5 ยกกำลัง 4 และคูณด้วย 6 ยกกำลัง 3 นะคะ ในข้อนี้เราจะต้องใช้สมบัติข้อที่ 6 นะคะ ใช้สมบัติข้อที่ 6 สมบัติข้อที่ 6 ว่าอย่างไรแล้ว นั่นก็คือ A ส่วน B ทั้งหมดยกกำลัง m เท่ากับ A ยกกำลัง m ส่วนด้วย B ยกกำลัง m นะคะ อันนี้คือสมบัติข้อที่ 6 นะคะ สมบัติที่ 6 นะคะ เราเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของ a ยกกำลัง m ส่วนด้วย b ยกกำลัง m นั่นก็คือการคูณอะไรเข้าไปคะ คูณเลขชี้กำลังเข้าไปด้านในเลยอะเอาเลขชี้กำลังเข้าไปด้านใน ก็จะได้เป็น 5 ยกกำลัง 2 ถูกต้องไหมคะ 5 ยกกำลัง 2 ส่วนด้วย 6 ยกกำลังอะไรด้วย 6 ยกกำลัง 2 ด้วยนะคะ ก็จะได้ตรงนี้ออกมา หลังจากนั้น 5 ยกกำลัง 4 เราก็เขียนตั้งไว้เหมือนเดิมเลยนะคะ 5 ยกกำลัง 4 คูณด้วย 6 ยกกำลังลบ 3 นะคะ หลังจากนั้นมาดูเลยว่ามีอะไรอีกที่สามารถรวบได้อีกนะคะ นั่นก็คือ 5 ยกกำลัง 2 บวก 4 ทำไมถึงเอา 5 ยกกำลัง 2 บวก 4 6 เนี่ยคุณครูตั้งไว้ก่อนเห็นไหมคะ คุณครูยังไม่ได้ไปยุ่งกับเลข 6 เลยนะคะ ในบรรทัดล่างคุณครูใช้ด้านบนก็คือการคูณกันหมดเลยถูกต้องไหมคะ แล้วมาดูซิว่าการคูณกันตัวไหนบ้างที่ฐานเหมือนกัน ฐานฝั่งนี้เป็น 5 ฝั่งนี้เป็น 5 ฐานเหมือนกันไหมคะ ฐานเหมือนกัน การคูณกันฐานเหมือนกัน เลขชี้กำลังให้เอามาบวกกันได้เลย เพราะฉะนั้นครูก็เลยเอา 5 ยกกำลัง 2 บวกอยู่กับ 4 รวบเป็นอันเดียวกันตรงนี้ก่อนนะคะ ต่อไป 6 จะเห็นว่า 6 มีฐานก็คือเหมือนกัน ฐานของ 6 ก็คืออยู่ด้านล่าง ถูกต้องไหมคะอ่ะ 6 ตรงนี้ก็ฐาน 6 ฐานเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็เอาเลขชี้กำลังมาทำอย่างไรกันคะ ฐานเหมือนกัน ต่อไปเลขชี้กำลังที่เราได้ก็คือ 6 ยกกำลังลบ 3 ลบอยู่กับ 2 ลบอยู่กับ 2 นะคะ 2 เนี่ยค่ะ 6 ยกกำลัง 2 กับ 6 ยกกำลังลบ 3 นะคะ อันนี้คือที่มาของ 6 ยกกำลังลบ 3 ลบอยู่กับ 2 นะคะ ได้เป็น ก็ทำชุดแรกก่อน 5 ยกกำลัง 2 บวก 4 เป็น 5 ยกกำลัง 6 ชุดที่ 2 ก็คือ 6 ยกกำลังลบ 3 ลบอยู่กับ 2 ได้เป็นลบ 5 ก็จะได้เป็น 6 ยกกำลังลบ 5 หลังจากนั้นเปลี่ยนรูปนี้ให้อยู่ในรูปของ a ยกกำลังลบ n เท่ากับเศษ 1 ส่วน a กำลัง n ก็จะได้เป็นเศษ 1 ส่วน 6 กำลัง 5 เฉยๆแบบนี้ถูกต้องไหมคะ แต่เนื่องจากมันมีตัวคูณอยู่ด้วยแล้ว เราก็มาใส่เลย 5 ยกกำลัง 6 ส่วนด้วย 6 ยกกำลัง 5 ได้เลยนะคะ 6 ยกกำลัง 5 เนี่ยก็มาจากเศษ 1 ส่วน 6 ยกกำลัง 5 นั่นแหละ หรือเราจะทำอีกแบบหนึ่งก็จะได้เป็น 5 ยกกำลัง 6 คูณอยู่กับเศษ 1 ส่วน 6 กำลัง 5 นะคะ แต่หลังจากนั้นเนี่ย 2 ตัวนี้มันก็จะทำการคูณกันถูกต้องไหมคะ 5 ยกกำลัง 6 คูณด้วย 1 มันก็จะได้เป็น 5 ยกกำลัง 6 เช่นเดิม หลังจากนั้นส่วนก็ยังเป็น 6 ยกกำลัง 5 คำตอบก็ออกมาเหมือนกันนะคะ ในวันนี้เรื่องของ สมบัติข้อที่ 6 ก็หมดลงแค่ตัวอย่างเดียวนะคะ ในสมบัติข้อนี้ ในข้อนี้ที่คุณครูให้ทำเห็นไหมคะว่าใช้สมบัติทั้งหมด 3 สมบัติเลย ใช้สมบัติข้อที่ 6 สมบัติข้อที่ 1 แล้วก็สมบัติข้อที่ 5 นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่ ท่องสมบัติอีกว่าสมบัติในเลขยกกำลังเนี่ยมีกี่สมบัติเนี่ยมันจะทำให้เราทำข้อสอบไม่ได้ และการที่เราพอกไว้เรื่อยๆเนี่ยค่อยอ่านค่อยอ่านค่อยอ่านมันจะเป็นดินพอกหางหมูแล้วทับตัวของเราเองนะคะจะทำให้เราลุกขึ้นจากตรงนั้นยากนะคะเพราะฉะนั้นอ่านหนังสือให้เป็นปัจจุบันนะคะจะได้ไม่เหนื่อยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ